สวัสดีค่ะพบกับรายการ Podcast Climate Change Power รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนรักโลก กับดิฉันฉลอดตั้งสุมินตรา เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง เสียงร้องเพลง และการเดินทางของวาฬหลังค่อมค่ะ โดยวาฬหลังค่อมจะกินแพลงก์ตอนและปลาขนาดเล็ก เพื่อสะสมพลังงานสำหรับการอพยพในฤดูหนาว โดยการเดินทางในปีพุทธศักราช 2529 วาฬหลังค่อมตัวหนึ่งนั้นเดินทางกว่า 5,100 ไมล์ หรือ 8,220 กิโลเมตร จากแอนตาร์กติกาไปโคลัมเบียค่ะ ซึ่งการอพยพนี้สำคัญต่อการหาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และช่วงเวลาการสืบพันธุ์ โดยวาฬหนุ่มใช้การร้องเพลง และกระโดดจากผิวน้ำเพื่อดึงดูดคู่ครอง จากการศึกษาบทเพลงของวาฬ เริ่มในปีพุทธศักราช 2513 พบว่าเสียงเพลงมีบทบาทในการดึงดูดคู่และสื่อสาร เนื่องจากวาฬมีการมองเห็นและการรับกลิ่นที่ไม่ดี จึงได้ใช้เสียงและการฟังเป็นหลัก โดยวาฬสามารถส่งคลื่นเสียงถึง 34 รูปแบบ และบางเสียงดังไกลหลายสิบกิโลเมตรค่ะ จากการร้องเพลงของวาฬนั้น เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์เช่น เมื่อประชากรวาฬถูกล่าอย่างหนัก เสียงร้องจะดังขึ้นเพื่อหาคู่ แต่เมื่อประชากรฟื้นตัวเสียงจะเบาลง ทำให้การสื่อสารระหว่างแม่และลูกวาฬยังเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงที่ลูกยังอ่อนแอและต้องการการดูแล อย่างไรก็ตามวาฬต้องเผชิญกับปัญหาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ มลพิษ และการทำลายสิ่งแวดล้อม ซึ่งส่งผลกระทบต่อเสียงร้องและการสื่อสารของวาฬในมหาสมุทรทำให้เสียงของวาฬถูกกลบจากกิจกรรมของมนุษย์นั่นเองค่ะ ในครั้งหน้ารายการ Podcast Climate Change Power จะมาพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมกดติดตามและรับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ